สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีรถตู้สวยๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าดูอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2005 ดีเซลนะคะ เป็นขวัญใจมหาชนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หาเครื่อง 2005 อยู่นะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถปี 2012 นะคะ จดทะเบียนปี 2013 เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่ารถเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเขาก็จะมี อุปกรณ์ตกแต่งมานะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นฝาครอบกระโปรงนะคะ ฝาครอบกระโปรงที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวครอบนะคะ จะไม่ใช่ฝากระโปรงที่ เป็นตัวที่ติดมากับรถดั้งเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแค่ตัวครอบเท่านั้นนะคะ เป็นฝาครอบแบบ ยาวนะคะ ยาวลงมาปิดไฟหน้าเล็กน้อยนะคะอันนี้ก็ใครที่ชอบสไตล์เจแปนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เท่ๆนะคะ แล้วก็ ภายในนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดเลย สวยใหม่น่าใช้มากๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะว่าภายใน แต่งแบบไหนยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้นะคะ เปิดประตูฝั่งซ้ายมานะคะ เราก็จะมาเจอเบาะหนังสวยงามนะคะ อันนี้เป็นเบาะที่ ทำใหม่นะคะ แล้วก็โซนหลังคาด้านหน้านะคะ แบบนี้ มีไฟ ก็จะเป็น เครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่น Android นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ นี่จะเป็นฝั่งซ้าย นี่ก็จะเป็นห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสาร อันนี้เป็นทีวี เป็นจอพับแบบไฟฟ้านะคะ เป็นคอนโซล มี power อยู่ด้านในนะคะ มีผ้าม่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ภายในก็จะเป็นหลังคา แสงสีนะคะ ระยิบระยับวิบวับเลย ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็ระบบไฟหลังคาค่ะ ระบบแอร์คันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสนะคะ ที่ติดตั้งใหม่ เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะ4แถวค่ะ เบาะ4แถว ใครหารถวิ่งนักเรียนแล้วก็ ว่างจากวิ่งนักเรียนก็รับงานเหมาได้ด้วยนะคะสำหรับสเปคนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปคเครื่อง 2005 ดีเซลค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง 2005 ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวเราถอยมาดูด้านข้างนะคะ นี่ เดี๋ยวไปดูจากด้านหลังกันบ้าง อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ชุดแต่งด้านหลังมีดาบท้ายให้ด้วย ดาบท้ายแบบนี้นะคะ ก็สไตล์เจแปนเดี๋ยวมาเปิดประตูท้ายดูกันเลย เปิดมาก็จะเจอตู้ซับนะคะ นี่ อันนี้ตู้ซับขนาด 10 นิ้วค่ะ ลำโพงซับก็ขนาด 10 นิ้วนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งชุดเลย แอร์ไมโครบัสก็จะอยู่ด้านบนนี้นะคะ นี่ภายในก็จะเป็น แบบนี้มองจากด้านหลังนะคะ หลังคาก็โปร่งๆโล่งๆนะคะ ไม่เทอะทะ โปร่งๆ แต่งรุ่นใหม่ทันสมัยเลยนะคะ สวยงาม ภายในของเราเป็นมือหนึ่งนะคะ เป็นมือหนึ่งที่เราแต่งใหม่ รถมือสองได้ภายในมือหนึ่งนะคะ สวยใหม่แน่นอน เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งคนขับ กันบ้าง ไปดูฝั่งคนขับกันเลย อันนี้นะคะ ฝั่ง คนขับ เบาะนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ ตู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู กระโปรงฝากระโปรงหน้า เปิดฝากระโปรงหน้าดูกัน อันนี้เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีฝากระโปรงที่เป็นกระโปรง เดิมของจริงนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันด้านบนที่ครอบไว้นะคะ ก็จะเป็น ตัวครอบฝากระโปรง ซึ่งเป็นชุดแต่งเฉยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้ก็หน้าตาเดิมๆเลยนะคะ รถเดิมๆ รถสวยเดิมนะคะ เราก็จะมาทำการเชื่อมต่อนะคะ ลองเทสเครื่องเสียงดูบ้าง เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วนะคะ ก็เข้า YouTube
ใกล้ๆว่าโอ้แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองเรากับเหมือนเธอนั้นชักชวนใจเอ้
ก็เชื่อมต่อ เรียบร้อยแล้วนะคะก็นี่ก็เป็นระบบเสียงนะคะ
ย ก็ไม่ได้อยากละเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลายเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย
คันนี้ก็แต่งครบจบพร้อมใช้นะคะ มีเครื่องเสียงทีวีครบหมดแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่หารถสเปคนี้นะคะ แล้วก็ต้องการเครื่อง 2005 นะคะ คันนี้ก็ เพิ่งแต่งเสร็จเลยนะคะแนะนำเลย
ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆว่าโอ้แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมเธอช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองก็เรากับเหมือนเธอนั้นเชิญชวนเอาใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากละเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลายเหยื่อแต่พี่นั้นถูกใจหนูเพราะมองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพอติดแล้วเธอก็ไม่เบื่อ
สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ
ไหนลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย
สามารถติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรนะคะ ที่ขึ้นมุมขวานี้เลยนะคะ
ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพอติดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อ
อย่าลืมกด subscribe นะคะเพื่อ ไม่พลาดนะคะรถคันใหม่ๆนะคะที่
มาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
เราจะมีอัปเดต อย่างต่อเนื่องนะคะ เรายังมีรถอีกหลายคันเลยนะคะ
คืนนี้
ที่ยังไม่ได้ลงให้ลูกค้าชมนะคะ หรือ ลูกค้านะคะ อยากดูรถที่อัปเดตตลอดนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า 3KNP ยนตกิจซื้อขายรถตู้นะคะ